จอดยังลงไปน้อง
น้ำปลา
แล้วน้ำปลาพี่
ห่อที่อุดรธานีกินที่อุดรธานี
ไม่ใช่เลย
โอ้หอมถ้วย
บ่มันสิดีดตายนะ
โอ้
ห่วยได้หยังล่ะคู่บ่าทั้งนั้นน่ะ
หยวกกล้วยเลยเนี่ย
มันนี่หยวกกล้วยน่ะ
ได้หยวกกล้วย
แม่น
เออ
สิหมกได้หยังล่ะ
ว่าสิแต่กล้องไปหากบหานั่นมาหมกใส่นี่แหละ
จังว่านี่แหละ
มันเป็นทหารได้บ่ฝนคือบ่ตกแฮงล่ะน้อง
โอ้ยังจังว่านี่ตัว
ไอ้จังว่านี่แหละ
สั่นลองหมกใส่ปลาหมึกทะเลนี่เป็นไดซั่นน่ะ
มันก็ได้อยู่บ่
เฮ้ย
นี่เดี๋ยว
โอ้
ไอ้ว่าสิเอาไป
เอาละ
โอ้
ต้มส้มว่าซั่น
ร้องเลยมันยังพี่
แต่สิบ่ได้ให้ลองใส่หมกใส่เบิ่งบ่
พอดีเนาะ
จังว่าอีตัว
ห่วย มันสิบ่เจ้าแรกของโลกอีกแล้วบ่บาดน่ะ
พลิกแล้ว
หมกปลาหมึกทะเลใส่หยวกกล้วยบาดน่ะเอ้า อ่านี่สิเป็น หยวกกล้วยครับหยวกกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่น
เออ มามาเบิ่งมาเบิ่งเนาะแต่ว่าซ้ำนี่บ่ตะกล้อง
หยวกกล้วย ว่ามันสูสีกับอันนี้อยู่ไอ้เจ้าสูสีอันนี้เจ้าพี่
ฮะ ซูซีอันนั้น
เออ
มันได้ปอกหลายสั้นเขาต้องเอาสั้นที่อ่อนที่สุดนะนะ
นี่แหละอ่อนสุดเลย
เนี่ย
นี่หยวกนี่เขาเรียกหยวก
เห็นปะ
ขาวๆเลย
กล้วย
เออ
อันนั้นไม่ใช่หยวก
นี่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 
อันนี้มันเป็นหยังบัดเนี่ยตะกล้อง
เหยียกพี่
เหยียก
เออ
อันนั้นเป็นหยวก
แมน
อันนี้ยังก็
นี่ หยวกอัน
เหยียกเหยียก
เหยียกบ่
ก็ยังว่าเหยียกอยู่
นี่ได้หยวกอ่ะ
อืม
นี่
โอ้ฝนตกยังไงดังไฟได้เนาะบัด
หยวกกล้วย
อ่ะต่อไปเขาสิล้นใบตองก่อน
แมน
เจ้าเอิ้นลวกบ่ได้
บ่ได้ต้องล้น
ลวกนี่ต้องเอาใส่น้ำ
แมนอันนี้ จี
เออ
บ่บ่บ่มันจีดอก
ล้นนั่นแหละคือแล้ว
ล้นละเขาเอิ้นน่ะ
อ่ะให้มันอ่อนเพื่อเขาสิห่อได้ง่ายๆว่าต่อไป
แมนเพื่อความอ่อน
เออ เออความอ่อนความยืดหยุ่น
แต่ว่า แต่กล้องบ่อ่อนดิ
แต่ก็อ่ะอันนี้เขาสิตำเครื่อง
แม่น
ในหยวกหยวกนี่เขาต้องหยอดเกลือลงอีกหน่อย
แม่นใส่เกลือละ
เพื่อกัดกัดความฝาดนะ
แม่น
หรือกัดอหย่างกับบ่ฮู้ผู้ใดฮู้ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง
กัดยางมันพร้อมไอ้
ใส่สิล่ะ เพิ่นพาใส่
ฮะ
ยางมันเนี่ยจากหน่อย
อืมบ่เป็นอย่างมันอย่างกล้วยน้อง
บ่
แม่น
ยางมันบ่
เอาเครื่องนี่มีอย่างแน่สิ
เครื่องก็มี
มี บักพริก
พริกมีหอมมีตะไคร้
มีพริกมีกระเทียม ตะไคร้
แม่น
เออเอา
มันก็เป็นชิ้นชิ้นซะ
นี่ละต้นนึงได้ซ้ำนี่ละพากันได้ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย
ต้นบักเงี้ยบักตัวเด้
เออเอา
เบียกว่าซั่นติ
โอ้ยปลาหมึกคืออยู่สภาพนี้เนาะบัด อืมที่จริง
บ่บ่มือฝนตก
มีกุ้งไหมบ่บ่ใส่แต่ปลาหมึกละน้อง
แต่ว่าใส่กุ้งน้ำบ่อย บ่
เอาใส่ใบมะขามอ่อนน้ำบ่น้อง
บ่มันผ่านมานำกันสิ
บ่แม่นพี่ใบบักกูดไอ้
บ่ ใบกูดอืมเอา
ใบบักกูด เด็ก
มาต่อไปเขาสิ ปรุงว่าต่อไป
แม่น
เขาใส่ไอ้ปลาหมึกกับอันหยวกลงแล้วอืม
หยวกไปแล้วเออ สุด
อืม
ผงนัว
ผงนัวแบบเน้นๆ
เอ้า
เอามันคือตันเลย
ยังมาติดขัดอีกอยู่
ดื้อฝนน้อง
สงสัยสงสัยหูมันบ่ได้ลองนานพี่มันเลยตันเลย
ถึกบาทมันโลตีนอยู่บ่ได้
บ่
อืม
อัน
เอาไป
เครื่องแต่ว่าสิเอาอันของทะเลมาใส่กับอันปลาแดกบ้านเฮาเด้พี่น้องมื้อนี้เออนี่ล่ะเจ้าแรกของโลกก็เบิ่งไว้โลด
เครื่อง เออยังว่าอีกตัว
บ่อาจสิมีผู้อื่นเฮ็ดมาแล้วแต่ว่าก็บ่แน่ใจแต่ว่าเฮาถือว่า
แม่น
คิดคิดว่าครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
หยอดยังลงไปน้อง
น้ำปลา
เดี๋ยวน้ำปลาพี่
อืม
อันนี้ห่อ
หยอดน้ำปลาลงไป
กวนแล้วหรือห่อเลยบาย
บอเขาห่ออยู่นี่แหละคันไปเลยมันยันมันคำยันพี่น้องเบิ่
งอนเลยล่ะ
เอาเออน้องกับห่อเลยหั่นละ
งบ่ทัน อืม
อืมความหมายของน้องคือว่า
ห่อตอนนี้เหรอ
ห่อเลยเหรอพี่
เออ ว่าเงินขันห่อเลยมันไก่พวกเท่านั้น
ไม่ใช่ห่อเลย
มา
อืมห่อเลยบายไปเลย
นี่ละ อืม ห่อที่อุดรธานีกินที่อุดรธานี
ไม่ใช่เลยตัว
อืม
จังว่าอีกตัว
ห่อเลยมันไก่สนุก
อ๋อ
ออกเบิดละหยวกเว้ย
หยวกออกบนละหยวกอะ
อืม คือเขาบ่ต้องหยอดน้ำมาเข้าไปเ
แมน
แม่น
พราะว่าเดี๋ยว น้ำในปลาหมึกกับมันนี่ก็ได้ออก
ก็หยิบฟูออกมา
อืมมัน
ประมาณเท่าไหร่ไอ้หมกนาย
คิดว่ายี่สิบนาที
แต่ว่าซิกนี่
โดนเลย
ประมาณจากนาที
เป็นชั่วโมง
ชั่วโมงมั้งดิ
บอ
แม่น
เป็นชั่วโมงมาเป็นอย่างนี้คุ้มขาเนี่ยดึงออกเออ
เออ คุ้มค่าเนี่ย เนี่ยเห็นเนี่ยป่ะพ่อ
เนี่ย
โอ้ย
แต่ว่าถ้าบ่มีแหนบนี่ใส่อื่นแทนได้บ่น้อง
ใส่รถแมคโครจกออกเลย
ได้อยู่พี่
แม่โคจุกออกพอ
เออ
ไม่
มันอยู่ลึก
ไม่ไม่ตะเกียบได้
ไม่ตะเกียบ
ได้อยู่
โอ้นั่นเจ็บดิจิ้มออกดิอันนั่นน่ะ
เอาบอเนี่ยกับพ่อมันกันเลย
อันนี้ว่ามัดได้ไปไหนตะกล้อง
เออ
นี่ละมกปลาหมึกแบบเคียงๆอ่ะ
เอียงหน่อยพี่เนี่ยมัดนะพี่
เออตะไคร่น้องมันบ่มีแนวมัดอืมตามยัดถานะ
อืม ข่อยก็คิดว่าอย่างในซิกมัดไว้นะไอ้
อ่ะหลังจากผ่านไปสามสิบนาทีเนาะซิงเนาะ
แม่น
ก็ล่อไปเกือบคำ
อู้
ปาดมึง
เป็นไง เปิด
ปาด
อู้หอมถ้วย
บ่มันสิดีดตายนะ
โอ้
อืม
อุ้ยก็บอกอยู่
คันโบเป็นมวยไปแล้วดิมึงนึงนะใครแนวมันเกิดเลเวลนะน้อง
แม่นบ่ ท่านเป็นตาบอดอีก็สิพากว่าซั่นนี่เนาะสมัยกูตาดีกูไปนั่นไปนี่สิบ่นี่เนาะ
เออได้ขังซุ่มไว้เห็นแล้ว
บ่เออ เอ้าคือฮ้อนนะ อุ้ยออกแล้วมา มา
อืม มึงนุกูบ่า
เปิด
มึงใกล้ๆดูนี่ละมกปลาหมึกแบบเคียงๆอ่ะอื้
อู
ม มุกหยวกไส้ปลาหมึก
เออ
บ้านเมืองใดมีบ้านน่ะ หมกปลาหมึกทะเล
หมกปลาหมึกทะเล
ใส่หยวกกล้วย
ใส่หยวก
แบบเค็งเค็ง
แบบเค็งเค็ง
ส่วนที่ได้เนาะส่วนที่พร้อมกันเถอะนะ
แมน แมน
มามาเบิ่งรู้ตะกล้อง
เมนูโหดเมนูโหด
หนึ่งเดียวปะ
มันเคยมีบทหรือพี่เมนูเนี่ย
ยังไม่เคยเห็น
ก็จังว่านี่ตัว
ก็
พี่น้องพี่น้องก็ได้คิดในใจนะโอ้ยในกูบ่เคยพ่อก็ได้เคยเห็นเนาะ
เออ
พ่อเนี่ยไม่ได้พ่อก็ได้พ่อ
นะ เออมาพี่น้องมาลองเบิ่งทาบ่ลองมันบ่ฮู้ครับทุกเมนูมันบ่มีการตายตัวเนาะ
ก็จังว่านี่ตัว
แมน
ของมันเนี่ย
ได้ทุกอย่าง
เออ
เขามีแต่หมกป่าหมกอย่างนี้ปลาหมึกปุ่นน่ะ
เออใส่ปลาแดกพร้อมมุ่นเหรอ
แม่นบ่
ธรรมดาดิ
อืมเอ้า
มึงรู้เปล่า
แต่มีใครบ่ไอ้มึงได้
นี่เดี๋ยวใครรุ่นเลยนี่
มีอยู่
โอ้เดี๋ยวฮูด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 ได้บ่
เดี๋ยว เอา
เพีย
ฮูดได้บ่ไอ้
อ๋ออันนี้อันหยวกมาอยู่ผีบัน
เอา
หยวกซุปบ่
มาเป็นใครดิ
ว่าอยู่ดีก็บอกอืมโอ้พี่ก็ได้เพีย
โอ้นี่ดิ โอ
โอ้้
โอ้ใครนี่เลยว่ะ
ใครรุ่นๆยังวะ
เน้นๆเลย
ออด
เพิ่นคัดให้เด้
อืม
เนาะ
อืมโอ้ใครบ่มีบ่เนี่ยฟังนั่นน่ะ
คือออกมา
เห็นไหม
อืม
คือบ่ไอ้
หืม
คือบ่ ได้ยืนบ่
มันก็มีรสชาติของหมกอ่ะ
แม่น
เออ
อืมของเครื่องเทศบ้านเฮานะ
อืมโอ
อืม้
ย เด้
อย่างนั้นเลย
ก็มีกินทะเลมา
อืม
ตัดเนาะ
อืม
ที่จริง
แต่ว่าอันอันอันหยวกนี่มีส่วนอะไรไอ้
อืมรู้สึกอยู่
อืม
แต่ว่าเขาสารภาพหรือยอมรับบอกนี่เลยว่า หยวกนี่บ่สุก กับบ่บ่ถึงบ่
บ่มันสุกอยู่แต่มันบ่เปื่อย
อืม
ที่จริงมันต้องเอาเปื่อย
บ่เปื่อย
อ่ะ
ถึงเวลาน้ำเนาะ
อืมมัน
ใจมันคำ
มันสุกกินได้หรอไหม
อืม
อืม
เดี๋ยว ไข่เน้นๆ
อืม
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 เฮ้ หูดไข่บ่ไอ้
อืม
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 ที่จริงเขาเฮ็ดไป ประมาณแปดตัว
อืม
แปดตัวสองมก
ขอกินแล้ว
กลับมา ไปไปใส่มกนึงแต่กล้องเอาไปสามตัวแล้วนะ
เออ แบ่งกับซูเปอร์เออเด้อ
อืม นี่ไข่บ่
อืม
อืม
อืมหยวก
อันนี้ก็
ครับ
หยวก
อืม
โอ้
หยวกหยวก
หยวกบ่
เข้าเต็มปากนะ
โอ้
อืม
เป็นเด้
แต่ว่าถ้ามีน้องมีปลาหมึกนี่อยาก ให้ลองมึงอยู่
นั่น มกหยวกเปลือกไง
อืมมันบ่ได้ว่าบ่แซ่บเดี๋ยวมันมันก็ถือว่าเออคือทดลองให้เราว่าเดี๋ยวไป
มันได้ยืนบ่ เออ แต่ว่าปิ้งกับอันหมกเนี่ยอันไหนดีกว่าไหน
ดาวตะเวียคนมากินเหรอ
แม่นบ่
เจ้าตะพูมักถ้าอยากได้กินไอของความเป็นอีสานไปตัดกับอัน
อ่า
ทางทะเลกับ หมก
นั่น
ถ้าอยากได้ในแนวซีฟู้ดอีหลีกะ ปิ้งย่างเนาะ
อืม
อ่ะสำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้ลองเฮ็ดเมนูแบบเคียงๆแบบใด แบบบ้านๆแบบนี้ ลองว่ามาเบิ่งครับ ครับมื้อนี้หาหม่องสุดยอดอีกเบิ่งกันเนาะ
อือ
โอ้โหขอจองเลยพี่
บ่น้อง
ว่าไง
มันเหลืออันนี้นี่
โอ้
บ่เป็นหยังไปกัน
หืม
หืมหืมหืมเอ้า
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยเดี๋ยว
โอ้ย
อ
อืม
อืืม
ม
สุดยอดเลยครับทุกการเข้ามาเบิ่งคือกำลังใจที่เขาตอนนี้กำลังจะถึงหนึ่งแสนซับแล้ว
อืม
สำหรับทางแฟนเพจเนาะ ครับมื้อนี้ขอโตนครับเอาสุดยอดกระบาดเบิ่งกันเนาะ
บอกเขาบอก